สวัสดีครับน้องชายวันนี้พี่ก็จะมาสุ่มไข่ Paradise นะครับผมห้าสิบฟอง บอกกันเลยนะครับว่าคลิปนี้เสีย Robux อีกแล้วนะทุกคน หนึ่งหมื่น Robux ก็ก่อนที่จะเริ่มคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พี่คนละหนึ่งไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ใกล้จะสองแสน sub แล้วนะครับผมอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับจะได้มีคอนเทนต์แบบนี้มาอีกเรื่อยๆเลยนะครับคนดูโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันเลยดีกว่านะครับห้าสิบฟองโอ้โหไม่ได้เปิดนานนะ โอ้แต่ว่าอันนี้รกมากเลยเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์พื้นที่ที่หลังแล้วกันนะครับโคตรรกส่วนเจ้าอันนี้ก็ทำไม่ได้นะจากที่พี่ไปอ่านคอมเมนต์มานะครับก็คือเขาแก้ไปแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวานนะครับตอนสิบโมงนะครับแก้ไปแล้วนะเป็นวันแล้วนะพี่เพิ่งรู้นะครับโอ้โหไม่ได้อ่านเพจไม่ได้อ่านอะไรเลย อ่ะปลูกไปเลยครับผมเหมือนว่าตอนนี้ผมจะปลูกได้แค่ กี่ฟองเนี่ยห้าฟองปะงั้นเดี๋ยวเอาให้หมดเลยแล้วกันนะครับจะได้เปิดทีเดียวไปเลยแปดฟองเน้นไวๆนะครับทุกคนไป เปิดเข้าเกมมาก็เสีย Robux แล้วว่าคลิปเนี่ย โอ้โหกดไลค์เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับน้องอ่ะมาละ เรียบร้อยครบแล้วนะทุกคน อ่ะเปิดไปเลยครับผมแปดฟองแล้วผมไปกดเร็วตอนไหนนี่ อ่าแปดฟองแล้วเดี๋ยวผมจะกด skip ด้วยนะครับประมาณสามสิบเก้า Robux ป่ะใช่ไหมสามสิบเก้า Robux หรือเปล่าไม่ใช่สามสิบเก้าดีกว่าสี่สิบเก้า Robux นะครับโอ้โห ก็ห้าสิบฟองก็เท่าไหร่ทุกคน เอาเรื่องอยู่นะคลิปนี้ก็ถ้ามันไม่ได้ปลาหมึกอีกนะครับก็ถ้าคลิปนี้เกินสักสองร้อยไลค์แล้วกันนะครับของไม่เยอะมากถ้าคลิปนี้เกินสองร้อยไลค์นะครับเดี๋ยวกลับมาจัดอีกเอาให้ได้ปลาหมึกนะทุกคนแต่ถ้าได้ก็ก็โอเคครับก็ดีใจห้าสิบฟองเลยนะเพื่อนแล้วมันแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์อ่ะมันก็ควรที่จะได้ปะเออแล้วก็ตอนนี้ครับที่เรามองหาแมลงปอและคูณดิสโก้บีนะครับพี่ขอแนะนำร้าน Nemo Shop เลยนะบริการนี้ปลอดภัยแน่นอนไม่โกงไม่เกรียนนะครับและตอนนี้มีกล่องสุ่มต้น candy ราคาเริ่มต้นเก้าบาทนะครับไม่มีเกลือเลยนะน้องชายคือสุ่มยังไงก็ได้ของนะครับใครสนใจนะครับพี่แปะลิงก์ร้านไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้แล้วนะทุกคนอย่าลืมไปอุดหนุนร้าน Nemo Shop กันด้วยนะครับเรียบร้อยครับผมแปดฟองมาแล้วทุกคนเปิดเลยแล้วกันหนึ่งสองเอาทีละสามแล้วกันครับทีละสามมาแล้วครับโอ้โหตัวใหญ่ว่ะนกอะไรหุ้ยได้นกแก้วคาปิบาร่าด้วยว้าวได้ว่ะ คือถ้าผมจำไม่ผิดผมไปดู rate มานะครับนี่ครับผมคือ rate นะครับคาปิบาร่ายี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับนกแก้วแปดเปอร์เซ็นต์ปลาหมึกนะครับหนึ่งเปอร์เซ็นต์อ่า rate ตามนี้เลยนะครับปีไปดูจากคลิปเก่าที่พี่ทำมานะทุกคนอืมเจ้าคาปิบาร่าเหมือนตรงนี้เลยนะนี่ตรงไหล่ผมนะครับจากเกม Pet Simulator นะครับเหมือนกันมากเลยแต่ว่าอันนี้ตัวใหญ่มากนะครับอ่ะเปิดต่อเลยแล้วกันนะครับอยากได้ปลาหมึกอ่ะสักตัวหนึ่งนะครับมาได้ไหม โหนกไอ้นี่มาอีกแล้วเขาเรียกว่านกอะไรอ่ะนกตัวเนี้ยคาปิบาร่ามาอีกแล้วนะครับนกแก้วมาอีกแล้วอุ้ยนกแก้วก็ออกง่ายอยู่นะแปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะเปิดก่อนแล้วกันนะทุกคน บึ้ง อือหืออืมนกยูงมานะครับ rate ต่ำสุดคืออ๋อนกตัวนี้นะครับแล้วก็มานกยูงเปิดอีกแปดฟองต่อนะครับ โอ้พอเปิดแปดฟองแล้วไวมากเลยอ่ะแป๊บเดียวจะหมดแล้วนะเออดีขึ้นเยอะเลยนะครับเพราะว่าตอนที่เปิดหกฟองก็นานอยู่นะ แต่พอเปิดแปดฟองแล้วก็แป๊บเดียวอ่ะครบแล้วนะครับผมอีกแปดฟองโอ้ไวมากๆนะทุกคนเปิดทีละแปดแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะห้าไม่ใช่ห้ารอบดิเจ็ดรอบประมาณหกเจ็ดรอบนะครับ อ่ะไปกันเลยดีกว่าเป้าหมายคือปลาหมึกนะครับไม่ได้เดี๋ยวเจอกันนะขอสองร้อยไลค์พอนกยูงอู้ตัวใหญ่ว่ะนกยูงแล้วก็นกยูงสามตัวติดอะไรครับเนี่ยมันจะได้นกยูงทั้งแถวไม่ได้นะเพื่อน อ่ะมาทีละสามแล้วกันนะครับอุ้ยคาปิบาร่ามาอีกแล้วนะครับตัวใหญ่มากต่อไปอะไร นกยูงนะครับโอ้โหปลาหมึกมาเหอะหนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยขอหน่อยขอหนึ่งเปอร์เซ็นต์หน่อยนะ โอ้โหนกยูงอีกแล้วนะครับแล้วก็แล้วก็เจ้านกตัวนี้ นะครับเช่นเคยอ่ะอีกแปดฟองนะครับเหมือนว่ารอบนี้จะเกลือว่ะ <laughs> เฮ้ยไม่เกลือได้ไหมแต่มันก็มีโอกาสนะครับที่มันจะสุ่มไม่ได้นะเพราะว่าคลิปที่แล้วที่ผมเคยทำ Red Fox ไปเนี่ยห้าสิบฟองผมได้แค่ตัวเดียวเองนะครับแล้วประเด็นก็คือไม่ได้อะไรอีกเลยนะได้แค่ตอนแรกนะครับแล้วก็ไม่ได้อะไรอีกเลย รอบนี้ก็เหมือนอาจจะมีโอกาสที่จะเกลือนะครับแต่ก็หวังว่า ดวงจะดีนะ ในวันนี้นะครับเหมือนสภาพอากาศนะครับฟ้าผ่าจะมานะครับโดนใจให้เราได้เจ้าปลาหมึกหรือเปล่านะครับจังหวะนี้ <laughs> ไม่รู้นะคือผมไม่รู้เลยครับตอนนี้อ่ะมาแล้วนะครับทุกคนครบแล้วเปิดเลยแล้วกันนะครับแปดฟองต่อเนื่องกันเลยทีเดียวมาได้ไหม ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกทองไว้โอ้โหนกไอ้นี่มาอีกแล้วนกยูงมานะครับแล้วก็คาปิบาร่าไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลาหมึกมาเฮ้ยเดี๋ยวปลาหมึกมาว่ะสองโล Mimic Octopus นะครับและตอนนี้ร้าน Nemo Shop ก็มีขายเหมือนกันนะครับถ้าใครไม่อยากสุ่มเหมือนพี่นะทุกคนหมื่น Robux ถ้าตีเป็นเงินก็คือประมาณ สามสี่ พันบาทเลยนะครับโอ้โห แต่ตอนนี้นะครับร้าน Nemo Shop ขายปลาหมึกแค่สองร้อยเก้าสิบเก้านะครับอย่าลืมไปอุดหนุนร้าน Nemo Shop ได้นะทุกคนส่วนพี่ก็ทำคอนเทนต์นะสุ่มอะไรเงี้ยแหละเอามาทำตัวนี้ดีมากๆนะคือมาเอาความสามารถเลยดีกว่านะครับเจ้าปลาหมึกโอ้โหเดินไปแล้วนะเดินไวมากก็คือปลาหมึกนะครับทุกๆสิบเก้านาทีนะครับมันจะทำการ Copy ความสามารถนะครับของ select อื่นๆนะครับผม Formant แล้วก็ e v ทุกอย่างเลยนะครับก็คือถ้าเรามีปลาหมึกเจ็ดตัวใช่ไหมและเรามี Red Fox หรือว่า Raccoon หนึ่งตัวแม่งก๊อปหมดเลยนะคือมันโกงมากนะไอปลาหมึกตัวเนี้ยบอกเลยว่าน้องควรมีกันไว้นะครับอย่างน้อยเนี่ยถ้าน้องมี raccoon ตัวหนึ่งเนี่ยน้องเอาตัวนี้ไปก๊อปความสามารถอ่ะมันก็กลายเป็น raccoon ได้นะน้องชายโกงมากนะครับเป็นการขโมยหรือว่าเป็นการ duplicate แล้วกันนะความสามารถของสัตว์เลี้ยงตัวอื่นนะครับอืมเป็นการคัดลอกมาถือว่าโกงมากๆนะครับอ่ะลุ้นดีกว่าว่าจะได้กี่ตัวนะครับคลิปนี้โอ้ไม่มีนะคลิปสองเอาคลิปเดียวพอโอเคไหมแต่ถ้าอยากให้พี่แจกเนี่ยน้องชายพิมพ์ชื่อ Roblox นะครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงที่น้องอยากได้นะครับแต่พี่จะตามไปแจกนะครับผมหมดแล้วเหรอเฮ้ยหมดแล้วเหรอเฮ้ย เอก อ๋อเหลือยี่สิบเจ็ดฟองนะครับโอเคไปกันต่อครับอย่างน้อยได้ปลาหมึกมาตัวหนึ่งก็โอเคนะโอ้โห แหมนึกว่าจะเกลือซะแล้วคลิปนี้คือถ้าเกลือจริงๆอ่ะผมก็ไปซื้อร้าน Nemo Shop ดีกว่านะครับราคาถูกมากๆเลยนะไม่ต้องมาเสียแบบเติมอะไรอย่างเงี้ยเออแต่อยากรู้ไงว่าดวงของเต้ยเซสมันจะขนาดไหนแต่ผมเปิดได้ประมาณสี่สิบเอ็ดฟองนะครับเพราะว่าผมต้องเอาสัตว์เลี้ยงไปขายด้วยมันกระเป๋าเต็มนะครับทุกคน <laughs> กระเป๋าคืออยากผมอยากให้มีกระเป๋าแบบว่าขยายกระเป๋ามากๆเลยแบบซื้อกระเป๋าเพิ่มอะไรเงี้ยซื้อช่องกระเป๋าเพิ่มอะไรเงี้ยผมว่าดีเลยนะถ้าเกมเขาทำมาผมว่าผมผมจะซื้อแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้องจะซื้อกันไหมถ้าเกมมันทำกระเป๋าเพิ่มเข้ามาซื้อแหละพี่ว่ามันจะเป็นจริงนะกระเป๋าเนี่ยแม่งแป๊บๆเต็มแป๊บๆเต็มใช่ไหมน้องแบบเราสุ่มเพลินๆอย่างเงี้ยกระเป๋าเต็มอ่ะบางคนไม่เติมไปซื้อไข่จากร้านค้าตรงนู้นน่ะซื้อจนเปิดจนกระเป๋าเต็มก็มีนะคือผมว่ากระเป๋าเนี่ยสำคัญมากนะครับแต่เกมผมคิดไว้แล้วแหละถ้าแบบมันเยอะเกินอ่ะมันจะแหลกนะครับเพราะว่าพี่เคยเข้ารหัสหนึ่งที่มีผลอ่ะประมาณพันกว่าผลนี่แหละโคตรแหลกอ่ะครบแล้วนะทุกคนเปิดต่อเลยแล้วกันนะครับอีกแปดฟองขออีกสักตัวได้ไหมสักตัวหนึ่งนกยูงมานะครับอืมแล้วก็นกตัวนี้มานกคอยาวแล้วกันนะนกคอยาวสามตัวติด เดี๋ยวผมเปิดทีละสี่แล้วกันนะจะได้ไวๆนะทุกคนปึ้งปึ้งคาบิบาร่ามาอีกแล้วนะครับคาบิบาร่าแล้วก็คาบิบาร่าแล้วก็โอ้นกแก้วมาอีกตัวนะครับ เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ อ่ะเปิดต่อนะทุกคนแปดฟองนะครับคิดว่าน่าจะเต็มแล้วนะตอนนี้เต็มยังวะเดี๋ยวเช็คก่อนนะเต็มหรือยังกระเป๋าตอนนี้สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบห้าสิบอยู่หรอสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบหกสิบแล้วนี่หว่าหกสิบแล้วหรอ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปขายตัวไหนเดียวมันมันได้มากกว่านี้ปะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูก่อนเผื่อเราไม่ต้องขายนะครับเผื่อมันใส่ได้เยอะกว่าเดิมนะสามสิบสี่สิบห้าสิบเอาห้าสิบอยู่ห้าสิบอยู่ ห้าสิบห้าสิบสี่ อีกหกตัวแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาตัวละครไปขายนะครับโอเคครับตอนนี้ก็ครบแปดฟองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวพี่ไปขายตัวละครก่อนดีกว่าจะได้สุ่มเพลินนะครับอีกประมาณสิบสามตัวโอเคจะได้พอดีกับกระเป๋านะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขายก่อนนะครับตัวสุดท้ายเรียบร้อยนะครับไป เราไปเปิดไข่กันต่อนะครับแบบมีความสุขจะได้ไม่ต้องมาวนขายหลายรอบนะทุกคนอู้เจ้าปลาหมึกตัวใหญ่มากนะครับตัวนี้น่ารักมากๆนะทุกคน อ่ะเปิดกันต่อนะครับสามสี่มาแล้วเจ้านกคอยาวโอ้นกแก้วมาอีกแล้วนะครับ นกคอยาวมาอีกแล้วแล้วก็นกคอยาวนะครับอีกสี่ฟองจัดไป เบิ่มเบิ่มนะทุกคนโอ้คาบิบาร่ามานะครับคอยาวมาหูตัวใหญ่มากอันนี้คาบิบาร่าตัวใหญ่อีกแล้ว โอ้คาบิบาร่าอีกแล้วนะครับเหมือนรอบนี้ไข่จะตัวโคตรใหญ่เลยนะทุกคนเดี๋ยวรอบนี้เอาสามฟองไปก่อนนะครับสามฟองนี้จะได้อะไรกันนะขออีกสักตัวได้ไหมปลากระบึก ปลาหมึกปลาหมึก ออโตปุกขอได้ไหมโอ้โห สามตัวติดบ้าไปแล้ว อ่ะอีกแปดฟองสุดท้ายนะครับก็หวังว่าจะได้อีกสักตัวหนึ่งนะฟองสุดท้ายครบแล้วนะครับแปดฟองคือบทรอบนี้ก็คือหมดแล้วนะถือว่าดีใจนะครับได้มาตัวหนึ่งนะน้องๆอ่ะเปิดเลยแล้วกันนะครับทีละสามทีละสี่ไปเลยมันกว่าสี่มาแล้วครับนกคอยาวขอนกแก้วอีกสักตัวได้ไหมคาบิบาร่ามา นกยูงมานะครับ ขอนกแก้วอีกสักตัวได้ไหมให้กับผมหน่อยเถอะ ให้หน่อยปึ้ง คาบิบาร่ามาอีกแล้วตัวโคตรใหญ่โอ้โหคาบิบาร่าตัวที่สองตัวที่สามโอเคนึกว่าจะนึกว่าจะสี่ก็เรียบร้อยเลยนะครับได้มาถึงมาหนึ่งตัวนะทุกคนนี่เจ้าตัวนี้เลยนะครับผมลูมาอ่ะถูกไหม หนวดขยับปะโอ้หนวดขยับอะนุ่มนิ่มมากเลยดูดูดิโอ้ยนุ่มนิ่มอะดูดิตาแบ๊วมากนะตาสีเหลืองนะครับ เขาสามารถโกงมากเดี๋ยวคลิปหน้าจะลองเอามาแปดตัวเลยไหมเอามาลองก๊อปไปเอามาเจ็ดตัวดิลองก๊อปแรคคูนดูว่าจะขโมยแม่งทีเดียวเจ็ดตัวเลยหรือเปล่าทุกคนน่าสนใจมากตัวนี้โอเคสำหรับคลิปนี้นะทุกคนก็คงมีประมาณนี้แล้วกันนะอยากให้พี่ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะน้องๆอย่าลืมไปอุดหนุนร้าน Nemo Shop ด้วยนะครับแล้วเจอกันบ๊ายบายทุกคนนะครับ